ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะหยกมีข่าวดีสำหรับคนที่อยากออกกำลังกายแบบง่ายๆ อยู่บ้านไม่ต้องไปยิมนะคะ ซึ่งตอนนี้คือหยกอะกำลังอินในเรื่องของรักษาสุขภาพเลย ตัวหยกไม่ชอบเข้ายิมใช่ปะอยากออกกำลังกายอะไรที่มันตื่นมาแล้วทำง่ายๆเลยอะหยกก็เลยได้เจ้าเสื่อโยคะอันนี้นะคะ ยี่ห้อของขณะใช้ดีมาก แล้วหยกรู้สึกว่าหยกอยากมาแบ่งปันทุกคนว่าถ้าเกิดใครอยากออกกำลังกายง่ายๆนะแล้วแบบรู้สึกว่ามัน easy ในการจะ healthy ก็คือแนะนำเสื่อแค่ผืนเดียวเราสามารถ weight training โยคะ หรือออกกำลังกายยืดเหยียดนะคะในห้องง่ายๆเลย เดี๋ยวหยกจะมาให้ทุกคนเห็นเนาะว่าเสื่อขณะเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้าง เขาแบบมีอะไรดีบ้างนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูเลยค่ะ นี่นะคะหยกจะชอบตรงส่วนที่เป็นลายของเขาอะเนี่ยเขาจะมีเส้นตรงกลางนะคะแล้วก็จะมีเส้นแบ่งขีดตรงเนี้ยเป็นสัดส่วนทำให้แบบคนที่เพิ่งมือใหม่ออกกำลังกายหรือโยคะเนี่ยวางตำแหน่งได้ง่ายขึ้น center ได้ง่ายขึ้นนะคะหยกชอบมาก แล้วถ้าเกิดเนี่ยเราวางไปอะหนึบมาก คือมันหนึบทั้งด้านล่างที่เกาะกับพื้น คือหยกเล่นมาแล้วหยกชอบมากนะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยเราไม่ลื่นด้วยเนี่ยเราสามารถถอดรองเท้าใส่รองเท้าอยู่ได้หนึบมาก คือหนึบมาก <laughs> คือแบบเฮ้ยดีทำท่าไหนมันไม่ลื่นอ่ะ มันเกาะดีมาก แล้วก็ที่สำคัญคือตอนเราเล่นนานๆอ่ะเหงื่อเราจะออกถูกปะพอเหงื่อออกแล้วว่าเสื่อโยคะหลายยี่ห้อมันจะไม่ซึมเหงื่อแล้วมันจะลื่น แต่อันเนี้ยคือมันไม่ลื่น เพราะว่ามันซึมซับน้ำได้แบบดีมากพอเหงื่อลงไปปุ๊บมันจะซึมลงไปในเสื่อโยคะเลยอะและที่สำคัญสีคือเขามีให้เลือกเยอะมากนะคะ ก็คือคุณภาพดีใช้ได้น้ำหนักก็กำลังดีไม่ได้น้ำหนักเบาหรือน้ำหนักหนักจนเกินไปนะคะพูดง่ายๆของมีคุณภาพนะจ๊ะก็สำหรับใครที่เหมือนต้องการหาวิธีการออกกำลังกายง่ายๆอยู่บ้านก็แนะนำนะคะ แค่มีเสื่อแค่ผืนเดียวเราก็สามารถออกกำลังกายอยู่ห้องง่าย ๆ ได้แล้วอ่ะก็ให้ทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ